ร้อย อุ้ย เกียนว่ะ พันสามนะท่านผู้ชม แล้วสุดท้ายระเบิด เฮ้ย เปิดแล้ว ภาพของโจรทั้งสี่สิบคนคืออะไรอ่ะ อีกทองอ๋อ อุ้ยโอ้โหเปิดนี้ด้วย เกียนนี่ท่านผู้ชมพันเนี้ย โอ้ยได้สามที เอาเงินลี้ลับอีก
กราบสวัสดีทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GaTher V.two วันนี้อยู่กับ สล็อต X เจ็ด นะครับ อ่าวันนี้เราจะมาเล่น Scheherazade พูดคิด ชื่อแม่งโคตรยาวอ่ะเป็นเกมใหม่ของ เอ็กโอ นะ โอเควันนี้ผมเอาทุนมา พันสองเศษติดติดตัวสิบบาท ไป ตัดเลยเราอะ เบ็ดสี่สิบ ไปเดี๋ยวค่อยดีๆก็ปรับขึ้น มาใหม่แล้ว จัดก่อนเลย เฮ้ย สีทองคืออะไร มันนับยังไงวะ อ๋อ มันเหมือนในนี่เลยอะต้องได้หกตัว เฮ้ยสี่ตัวดินะ นี่ขาดโอ้โหเหี้ยกรอบทองน่าจะเป็นวายชัวร์ สี่ตัวแหวน โอ้ไม่ได้ด้วย ต้องอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนนี่ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ไอ้นี่คือวาย ดูชื่อมันดิ ผมยังลิ้นรวนนะ อะไรอีก สวย อีกทีหนึ่งคืออะไรอ่ะอีกทีหนึ่งคืออะไรอ่ะ โดนดิ คืออะไรอ่ะ แตกไม่หยุดเลยท่านผู้ชม ไอ้นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อฟรีสปิน สองสี่หกแต่ครบหกรอบฟรีสปิน อุ้ย อู้ อุ้ยฟรีสปินอีก ต่อสับเปลี่ยนสับเปลี่ยนโอ้ทำอกตกอกตกใจ สามตัวก็เอาแหวนดิ สวย นี่ผมยังไม่ทำอะไรเลยนะท่านผู้ชม บอกเลยเกมใหม่ๆอะแตกดีมาก บ้านไหมเนี่ยบ้านดิ บ้านไม่ไม่โดนบ้าน คืออะไรอะสับเปลี่ยนอ๋อเข้าใจละมันจะ โอ้ยวาย อืม อืม หกร้อยแล้วท่านผู้ชม ระเบิด สับเปลี่ยนเนาะจะเปลี่ยนเป็น วาย เฮ้ยไม่รู้เลยเนี่ย ผมก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ยออนเลยพอออนเลยทีนึง วาย อันเนี้ยเปลี่ยนเป็น วาย โดนดิ อุ้ยเจ็ดร้อย อุ้ย เกรียนว่ะ พันสามแล้วท่านผู้ชม ตาสุดท้ายระเบิด เฮ้ย หมดแล้ว ภาพของโจรทั้งสี่สิบคนคืออะไรอ่ะ คลิก ฟอร์ม อ๋อ อุ้ยโอ้โหมีเปิดงี้ด้วย เกียนดิท่านผู้ชมพันเนี้ย โอ้ยได้สามที เอาวันลึกลับอีก <laughs> กูยังไม่ทันทำอะไรเลยเฮียได้มาสองพันเจ็ดแล้ว บ้า โอ้โหเฮียแม่งจังว่าเกมใหม่ครับมันคือมันจะ มันยังไม่ปรับอ่ะต้องรีบเล่น โอ้โห กูได้มาพันเฉยเลย อุ้ยทำไมไม่โดนเนาะมันต้องมีขับตรงนี้ด้วย เนี่ย ที่เกาะอีผู้หญิงน่าจะแพงมั้ง น่าเป็นสี่สิบมั้งเนี่ย ไม่น่าจะแตกแล้วเพราะ เราแตกเยอะแล้ว แต่ก็ไม่แน่มันอยู่ที่ดวงคนอีกอะ ไป อลาดินมาดิสวยสามร้อย โดนดิ นี่นี่เห็นกรอบนี้ไหมเห็นกรอบนี้ไหม ต้องให้มันแตกอ่ะ ต้องให้มันอีกสองทีฟรีสปิน หมด อ๋อมันจะเป็นวงไปเรื่อยๆอ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ถ้าเรายิ่งแตกไอ้ตรงนี้มันจะยิ่งปลดล็อกแต่ถ้าเต็มถึงเนี่ย เข้าฟรีสปิน เกรียนว่ะเกมเนี้ย มินิ ยังไม่เห็นสีเลยไป ดูดิ โดนดินี่เราได้ตัวนี้แล้วไอ้ซาฮาซาลาอะไรเนี่ย ซาลามันคืออะไรวะวายเหรอวะเดี๋ยวผมดูอ่ะ อุ้ยมีกรอบทองด้วยนะท่านผู้ชม มันคืออะไรวะ รู้ละไปละ จะโดนกรอบทองวะ เอ้ยลงมาสิ รู้เลยยังแม่งอยู่ดีๆก็มาได้เงินเฉยเลย อุ้ย ผมว่ามันเล่นง่ายนะโดนแล้วนี่กรอบทองเขาไม่โดนนี่ว่าต้องสี่ตัว เล่นง่ายนะเล่นง่ายมาก เข้าใจได้ง่ายเลย รู้ว่ามันจะซับซ้อนเว้ย อยากโดนยีผู้หญิงกรอบทอง โอ้ย เอาละเริ่มแดกแล้วเริ่มแดกแล้วเริ่มคืนเงินละ มันมีซื้อฟรีสปินด้วยวะ ยังอะยังยังไม่ซื้อ อุ้ย อุ้ยอุ้ยยี่สิบสองแล้วท่านผู้ชม โดนวี อีกสองทีก็ฟรีสปิน อีกทีนึงอีกทีนึง อ้าวฟรีสปินอีกแล้ววู้ฮู้ ไป กูได้เลิกเร็วแล้วล่ะวันเนี้ย เลิกเร็วละเลิกเร็วละเจ็ดทีเราได้พอเจ็ดที <laughs> รีบเล่นนะเว้ยรีบเล่นนะเว้ย ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะ รีบเล่นก่อนนะครับ ดูดิ ดูดิผู้หญิงเขาเรียกไม่แพงนี่หว่า บอลระเบิด คืออะไรค้างอย่าค้างดิ เออคือเงินปรับเปลี่ยนแล้ว ผมว่ามันยังเกรียนมากเลยนะ สนใจก็อยู่ใต้ลิงก์เลย หกร้อยแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย ไป แล้วดูชุดภาพเหลือสามทีอ่ะ แตกไหมแตกดิ เจ้าชายดิ พันบาทนะท่านผู้ชม เหลือสองโอ้โหทอนแม่งเหลือสอง มันได้น้อยแต่มันก็ได้เยอะนะ ทำเป็นเล่นไป อะไรวะวาย โดน ร้อย ที่ระเบิดแมป ตอนสุดท้ายท่านผู้ชมสลับเปลี่ยนแล้ว เราจะได้กล่องอีกนะเนี่ย จบแล้ว เปิดโจรด้วยแต่ต้องต้องเปิดโจรอีก เปิดโจรสามหน้า สี่ร้อย อุ้ยร้อยยี่ ทีนึง สี่ร้อยโอเค เฮ้ยเปิดได้ทีดิ อะไรวะ อ๋ออ๋ออ๋อก็คือ ถ้าเปิดสี่ร้อยสามอันก็จะได้สี่ร้อยเข้าใจแล้ว นี่ได้เท่าไหร่ คุณไม่จำเป็นต้องเอาเงินมาพันหนึ่งกูเอามาเพื่ออะไรเนี่ย โอ้โห โอเคไปแล้วท่านผู้ชมไปถ่ายไปถ่ายโอเคครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปหน้าแล้วอย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับถ้าชอบอ่ะชอบแล้วแชร์เลย โอเคไปแล้วครับขอบคุณที่รับชม ถ้าสนใจก็นั่นแหละใต้ใต้คลิปเลย ใต้ใต้คอมเมนต์อ่ะ ไปแล้วครับสวัสดีจ้า